สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้จะพาทุกคนมาทำผักดองเกาหลีกันดีกว่านะคะ หรือว่ากิมจินั่นเองค่ะ วันนี้ก็จะใช้เครื่องปรุงหรือวัตถุดิบ ก็จะมีผักกาดนะคะ ผักกาดหัวใหญ่แบบนี้นะคะนำมาตัดท้ายออกนะคะ ตัดนิดเดียวนะคะ แล้วก็ผ่าซีกนะคะนำมาผ่าตรงโคนนะคะ นิดนึงผ่าให้เป็นสองซีก แล้วก็เอามือฉีกออกนะคะ แล้วก็ส่วนอีกซีกหนึ่งก็เอามีดมาตัดตรงเนี้ยค่ะ ยาวประมาณหนึ่งนิ้วนะคะ แล้วก็ฉีกให้แบะออกแบบนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเรานำไปล้างให้สะอาดนะคะ ก็คือใส่เบกกิ้งโซดาไปหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็แช่น้ำไว้ประมาณห้านาทีนะคะ แล้วก็ล้างออกด้วยน้ำสะอาด จากนั้นก็วางให้สะเด็ดน้ำสักพักหนึ่งนะคะ แล้วก็นำมาโรยเกลือนะคะ นำมาโรยเกลือ วิธีการโรยเกลือก็คือ อันนี้นะคะทุกคนโรยจะโรยไปให้ทั่วทั้งกลีบนะคะ ก็คือใต้ใบนี้จะใส่เกลือลงไปให้หมดเลยค่ะ อันนี้ดิฉันโรยไปแล้วรอบหนึ่งนะคะ แต่พอดีมันยังไม่ไม่ไม่นิ่มได้ที่ก็เลยเอ่อมากลับด้านนะคะ จะมากลับด้านพลิกอีกรอบหนึ่งนะคะ เมื่อกี้ก็แช่ไปประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ อันนี้เรามากลับด้านอีกรอบหนึ่ง พอดีเมื่อกี้คลิปสะดุดนิดนึงนะคะ ก็เลยไม่ได้ทำให้ดูตอนตอนนั้นนะคะ อันนี้เรามาทำเอ่อมาโรยเกลือรอบสองนะคะ แล้วก็กลับด้านพลิกลงไป รู้สึกว่าผ่านไปสามสิบนาทีนะคะ ที่ทาเกลือไว้รอบแรกนี้ก็คือผักเริ่มนิ่มแล้วนะคะ อันนี้เราวางไว้อีกสักแป๊บหนึ่งนะคะ ประมาณยี่สิบนาที หรือว่าสามสิบนาทีนะคะ เดี๋ยวพอนิ่มดีแล้วเราก็จะล้างเอาน้ำเกลือออกนะคะ ประมาณสักสองน้ำนะคะ จากนั้นเราก็มาเตรียมในส่วนของวัตถุดิบอื่นกันนะคะ ก็จะมีหัวไชเท้าค่ะ หัวไชเท้าหั่นฝอย เอ่อ หัวไชเท้า เอ่อ ใช้ที่ขูดนะคะ ที่ขูดมะละกอขูดเป็นเส้นแบบนี้นะคะ ประมาณหนึ่งหัวค่ะ หรือว่าอันนี้ดิฉันจะใช้สองแบบนะคะ ก็คือสไลด์บางแบบนี้ด้วยค่ะ เผื่อว่าจะได้ทานแบบเป็นชิ้นใหญ่ๆนะคะ ถ้าใครไม่ชอบก็คือหั่นฝอยแบบซอยมะละกอนั้นก็ได้ หรือจะสับก็ได้นะคะ แครอทหนึ่งหัวนะคะ เตรียมเอาไว้ แล้วก็ต้นหอมประมาณสิบต้นนะคะ อ่า ผักกาดหัวแค่นี้ ต้นหอมก็จะหั่นประมาณหนึ่งนิ้วหรือสองนิ้วแล้วแต่สะดวกเลยนะคะ จากนั้นก็งาคั่วสองช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็จะมีพริกเกาหลีหรือว่าพริกแดง เอ่อ พริกผงพริกแดงนะคะ จะใช้ยี่ห้ออะไรก็ได้ค่ะ เอาอย่างที่ไม่เผ็ดนะคะ ก็คือใช้ประมาณหนึ่งถ้วยนะคะ หนึ่งถ้วยตวง แล้วก็จะมี ในส่วนของหอมหัวใหญ่นะคะ หัวขนาดนี้ก็ประมาณหนึ่งหัวปอกเปลือกล้างให้สะอาดแล้วหั่นเป็นลูกเต๋านะคะ แล้วก็ขิงก็ประมาณหนึ่งแง่งนะคะ ปอกเปลือกล้างให้สะอาดแล้วก็สไลด์บางนะ เพื่อที่จะนำไปปั่นนะคะ เอ่อ อันนี้ก็คือเราสไลด์แล้วเสร็จแล้วเราก็คือ เอ่อ จะมีจะใส่ในโถปั่นนะคะ สไลด์ไว้หมดแล้วนะคะ เมื่อกี้ดิฉันใส่ในโถปั่นไปแล้วนะคะ ก็คือ อาจจะมีในโถปั่นอันนี้ก็จะมีหอมใหญ่นะคะ หอมใหญ่หนึ่งหัว แล้วก็กระเทียมนะคะ กระเทียมปอกเปลือกกระเทียมจีนนะคะ สิบห้ากลีบนะคะ ใส่ลงไปแล้วก็ขิงนะคะ จากนั้นก็ใส่กุ้งแห้ง กุ้งแห้งเราจะใช้กุ้งแห้งชนิดฝอยนะคะ แบบนี้ก็ประมาณสองช้อนโต๊ะ เพื่อเราจะได้โปรตีนด้วยจาก เนื้อกุ้งนะคะ ใครจะใส่แบบกุ้งตัวใหญ่ก็ได้ กุ้งสดก็ได้นะคะ จากนั้นเราก็ปั่นให้ละเอียดนะคะ เสียดายเมื่อเมื่อกี้คลิปมันสะดุดไปนะคะ ทุกคนให้ได้ละเอียดแบบนี้เลยนะคะ เนี่ยค่ะ จะออกละเอียดแบบนี้เราก็ปั่นทิ้งเอาไว้ก่อนค่ะ จากนั้นเราก็มาทำในส่วนของ น้ำนะคะ น้ำแป้งนะคะ เราจะใช้แป้งข้าวเหนียวประมาณสองช้อนโต๊ะนะคะ ใส่น้ำลงลงไปประมาณห้าร้อยมิลลิลิตรนะคะ แล้วคน คนจนแป้งละลายหมดนะคะ จากนั้นก็ใส่น้ำตาลทรายแดงลงไปสอง สองช้อนโต๊ะนะคะ หรือว่าสามช้อนโต๊ะก็ได้แล้วแต่ใครชอบหวาน ออกหวานก็ใส่สามช้อนโต๊ะ ติดเตาด้วยไฟอ่อนนะคะ ไฟกลางค่อนข้างอ่อน คนไปเรื่อยๆ คนอย่าหยุดนะคะ เดี๋ยวแป้งจะเป็นก้อน ให้เหลวได้หนืดแบบนี้นะคะ อาจจะเหลวค่อนข้างใกล้เคียงกับนมข้นหวานนะคะ แต่ว่าเหลวเหลวกว่านมข้นหวานหน่อยหนึ่งได้แบบนี้ เดี๋ยวเราจะได้นำมาผสมกันนะคะ จะ ใส่ภาชนะนะคะ เดี๋ยวดิฉันขอมาล้าง ล้างผักกาดออกก่อนนะคะ รู้สึกว่าผักกาดนิ่มแล้วนะคะ ผักกาดนิ่มมากเลยนะคะทุกคน เราล้างผักกาดวางไว้ก่อนนะคะ แล้วเรามาเทในส่วนของเครื่องปรุงนะคะ ที่เราปั่นเอาไว้นะคะ มาเทใส่ในภาชนะเลยนะคะทุกคน จากนั้นเราก็นำมาคนให้เข้ากันนะคะ แล้วก็เทในส่วนของแป้งที่เราเตรียมไว้ลงไปเลย อันนี้แป้งกับน้ำตาลนะคะ เกลือเราจะไม่ใส่นะคะ แล้วก็คนให้เข้ากัน เอางี้ดีกว่า จะได้สีค่อนข้างอย่างนี้นะคะ เป็นออกจะชมพูหน่อยๆนึง แล้วก็ใส่น้ำปลาลงไป น้ำปลาก็จะใส่ประมาณ สองช้อนโต๊ะนะคะ สองช้อนโต๊ะก่อน เดี๋ยวค่อยชิมนะคะ จากนั้นจะใส่ในส่วนของพริกแดงนะคะ พริกแดงก็จะใส่หนึ่งถ้วยก่อนนะคะ รอดูก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยชิมว่าเผ็ดหรือเปล่านะคะ ถ้าใครไม่ชอบเผ็ดก็จะใส่น้อยใส่มากก็ ก็เพิ่มได้นะคะ เพิ่มหรือลดได้นะคะ อันนี้จะใส่หนึ่งถ้วยก่อนนะคะ พอดีไฟล์ขยะเต็มก็เลย <laughs> มานั่งล้างไฟล์ นั่งล้างไฟล์ขยะนะคะ เพื่อที่จะทำคลิปต่อได้นะคะ แดงแจ๋เลยสีสวยสดงดงามเลยนะคะทุกคน เปิดไฟนิดนึง เดี๋ยวจะมืด ชิมดู ก็โอเคนะ ใส่น้ำปลาอีกนิดดีกว่า ก็เผ็ดกำลังดี สำหรับผักกาดหนึ่งหัวนะคะ ถ้าใช้สองหัวก็เพิ่มปริมาณพริกลงไปอีกหนึ่งถ้วยก็ได้ค่ะ จากนั้นก็ใส่ในส่วนของหัวไชเท้าลงไปเลยกับ กับแครอทนะคะ แล้วก็ต้นหอม แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ ก็ได้เยอะอยู่นะคะทุกคน อันนี้เราเดี๋ยวเรามาทากับผักกาดที่เราล้างเอาไว้แล้ว ที่เราแช่น้ำเกลือเอาไว้แล้วนะคะ ก็คือ มาทาให้ทั่วทุกกลีบใบนะคะ อันนี้ถ้าสมมติว่าคลุกเคล้าเสร็จแล้วเนี่ยทำเสร็จแล้วใครจะทานเลยก็ได้นะคะ เพราะว่าทุกอย่างที่เราทำนี้ทำสุกหมดแล้วนะคะ มาทานเลยก็ได้ แต่ว่าถ้าใครจะให้เปรี้ยวก็คือ อ่า นำเราทำเสร็จแล้วเราก็นำใส่ตู้เย็นเอาไว้สักสามวัน แล้วก็ เอามาทานนะคะ ค่อยๆหยิบออกมาทาน ก็จะได้แบบนี้ค่ะทุกคน เสร็จแล้วเราก็ ไปเตรียมผักมาเลย ใครจะใช้แตงกวาก็ได้นะคะ ใช้แตงกวาก็ได้หรือว่าจะใช้ หรือจะใช้ หัวไชเท้าหั่นแว่นก็ได้นะคะ ก็ใช้สูตรนี้เหมือนกัน แล้วแต่มันทำได้หลายสูตรนะคะ ใครจะทำแบบไหนก็ได้นะคะ นำมาทาแบบนี้ค่ะ ทาไปทั่วๆเลย ใส่ถุงมือด้วยก็ดีนะคะทุกคน เพราะว่าเดี๋ยวพริกจะร้อนแสบมือนะคะ จะร้อนมือเดี๋ยวเผื่อไปขยี้ตาแล้วก็ จะทำให้ แสบนะคะ จะชิ้นเล็กชิ้นใหญ่หรือว่าจะความหนาของผักกาด ถ้าว่ามันจะหนาเกินไปไม่พอกับภาชนะของเรา ก็ให้ทุกคนก็แบ่งได้นะคะ นี่ดิฉันก็แบ่งไม่ได้ทำ อันชิ้นใหญ่ ม้วนเนี้ยจะม้วนแบบนี้ก็ได้ เนี่ยค่ะ ตลบมาพับมานะคะ ม้วนแบบนี้ก็ได้ หรือว่าจะม้วนแบบไหนก็ได้ อันนี้ ดิฉันจะใส่ในเหยือกนี้เอาไว้ เพราะว่าหัวเดียวไม่เยอะนะคะ ถ้าทำหลายหัวต้องหาโหลใหญ่ๆมาใส่นะคะ หอมหอม ใส่พอใส่ ผักต้นหอมอะไรเงี้ยลงไปก็ จะได้ความหอมกลิ่นกิมจิขึ้นมาทันทีเลยนะคะทุกคน นะคะ ได้แบบนี้เราก็ใส่ในโหล เสร็จแล้วถ้าเวลาเราจะนำมากินนะคะ เราก็ตักขึ้นมาเป็นชิ้นอย่างนี้เลยก็ได้ แล้วนำมาตัด อีกทีหนึ่งนะคะ หรือว่าถ้าใครที่ จะทำเป็นแบบ ชิ้นๆนะคะ ทำเป็นแบบ เอ่อ หั่นเป็นท่อนๆนะคะ ก็ได้เหมือนกันนะคะ อันนี้กาบใบใหญ่ ดิฉันก็จะซ้อนไว้สามใบก็พอ อันนี้ทำทานเองไม่ได้ทำขายเราก็เอาที่สะดวกเลยค่ะทุกคน ก็จะได้มีผักดองไว้ทานนะคะ เอ่อ เผื่อเวลาเร่งรีบนะคะ ทานกับข้าวสวยร้อนๆ ก็อร่อยนะคะ ทานกับข้าวเหนียวก็ได้ นะคะ ทำเสร็จแล้วก็ม้วนแบบนี้ลงไป น้ำซอสเราเยอะเราก็ใส่ลงไปเยอะหน่อย <laughs> สามช่อก็เต็ม สามช่อก็เต็มเหยือก หรือเวลาเราไป ซื้อ ข้าวปั้นนะคะ เราก็นำมาทานกลับมาทานกับกิมจิที่เราทำเองนะคะ ก็อร่อยไม่ต้องไปเสียเงินซื้อกิมจิอีกนะคะ กิมจิเนี้ยมีประโยชน์ต่อสุขภาพนะคะ เป็นผักล้วนๆเลย ได้ผักหลายชนิด คุณประโยชน์ครบถ้วนเลย แล้วก็จะได้โปรตีนจากกุ้งแห้งด้วยนะคะ หรือใครจะใส่กุ้งตัวใหญ่หรือว่ากุ้งสดก็ได้ไม่ว่ากันนะคะ เนี่ยค่ะ ทำใส่ในเหยือกไว้แบบนี้ แล้วก็โรยงาคั่วลงไป <laughs> เมื่อกี้ลืมโรย โรยลงไปก็ได้ค่ะ งาคั่วนิดหน่อยนะคะ ให้หอม คั่วเองนะคะ งา คลุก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 ลงไป หอมหอม อันนี้ใส่ไม่พอก็จะใส่ ใครมีผักกาดเยอะ พอดีดิฉันไปเจอผักกาด เมื่อเช้าก็แม่ค้าเขาเหลือหัวเดียวพอดี เขาก็ให้หัวใหญ่ใหญ่สิบแปดบาทก็เลยซื้อมานะคะ สีสันน่ารับประทาน รับรองเติมข้าวเติมแล้วเติมอีกแน่นอน อันนี้น้ำที่เหลือนะคะ เราก็ยัดใส่ลงไปเลย แนะนำให้ใช้ภาชนะที่เป็นแก้วนะคะ ดีกว่านะคะ เพราะว่ามันจะได้ไม่กัด เสร็จแล้วถ้ามีฝาปิดก็ปิดฝาเลยนะคะ ทุกคนนำเข้าตู้เย็น เวลาเราจะทานก็ออกมาทานเลย ถ้าใครชอบสดๆก็คือทานวันนี้เลยก็ได้ค่ะ เพราะว่าทุกอย่างที่เราทำเนี้ย มันสุกแล้วนะคะ เสียดายใส่ลงไปให้หมด โอ้ย หก หก นี่ค่ะทุกคนจะได้กิมจิ ไว้รับประทานนะคะ เย็นนี้ก็ทานได้เลย ถ้าใครอยากให้สุกมากกว่านี้ก็คือรอสามวันนะคะ ทุกคนจะเปรี้ยวมากกว่านี้อีก อันนี้เดี๋ยวเราซีน เดี๋ยวเราซีนลงไปใน ซีนกับแลบนะคะ เพราะว่าดิฉันใช้เป็นเหยือก ใบนี้จะไม่มีฝาปิด กดลงไป ได้หนึ่งเหยือก ได้หนึ่งเหยือกกับหนึ่งทัพเปอร์แวร์ นี่ค่ะทุกคนกิมจิฝีมือเราเอง นะคะ สดใสน่ารับประทานนะคะ เดี๋ยวจะตั้งให้เห็นชัดๆเลย น้ำสีแดงเลอะเทอะไปหมด นี่นะคะทุกคนกิมจิของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ สีสันน่ารับประทาน ผักกาดหนึ่งหัวนะคะ ทำได้ทั้งหมดหนึ่งเหยือก กับหนึ่งกล่องนะคะ ก็ประมาณสี่ซีกนะคะ เราผ่าได้สี่ซีกก็ทำหมดเลย ต้นทุนไม่เยอะนะคะ แล้วก็ทำง่ายจะมาเสียเวลาตรงที่แช่เกลือนะคะทุกคน เดี๋ยวจะ ใส่เครื่องปรุงไว้ที่ท้ายคลิปนะคะ เพื่อนๆก็ลองทำดูนะคะ ส่วนที่เราเอาไปปั่นก็มี จะมีหอมใหญ่ หนึ่งหัวขิงหนึ่งแง่ง แล้วก็กระเทียมสิบห้ากลีบ แล้วก็จะมีกุ้งแห้งสองช้อนโต๊ะแค่นั้นเอง แล้วก็ส่วนแป้งก็จะใช้แป้งข้าวเหนียว แล้วก็น้ำ ห้าร้อยมิลลิลิตร แป้งข้าวเหนียวสองช้อนโต๊ะ แล้วก็น้ำตาลสองช้อนโต๊ะ คนให้ละลาย เคี่ยวให้หนืดนะคะ เคี่ยวให้เหลวหนืดๆ เป็นยางมะตูมอะค่ะ แค่นั้น แล้วก็นำมาคลุกๆกับผักสด เสร็จแล้วก็นำมาทากับผักที่เราแช่เกลือไว้ล้างสะอาดแล้ว แค่นี้ก็ได้ทานแล้วค่ะ ไปค่ะทุกคนไปชิมกิมจิกันดีกว่า นะคะ ไปหาข้าวมาทานร้อนๆนะคะ หากถูกใจฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจค่ะ ขออภัยในความไม่สะดวกนะคะ พอดีวันนี้ไฟล์เต็มก็เลย คลิปตัดไปลบไฟล์ซะก่อนนะคะ ขอ เอ่อให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขสุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยร่ำรวยค่ะ กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ